สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราขอแนะนำเครื่องกลึง ดี ไอ วาย ศูนย์ห้าสามแปด วันนี้นะครับเรามีโปรโมชั่นดีๆมากมาย มอเตอร์ขนาด หนึ่ง แรงม้า ใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ หัวจับขนาด ห้า นิ้ว มีฟันให้ สอง ชุด ฟันจับนอกและฟันจับใน ป้อมมีดแบบเปลี่ยนเร็วสามารถใช้งานกับเครื่องกลึงรุ่นนี้ได้นะครับ มีรางให้ สาม รางนะครับ ราคาเพียง สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท สามารถเดินออโต้ได้ทั้งซ้ายและขวา เพลาทะลุขนาด สามสิบเจ็ด มิลลิเมตร จับในได้ถึงขนาด สอง นิ้วครึ่ง จับนอกได้ถึงขนาด ห้า นิ้ว แถมฟรี มีดกลึง สอง เล่ม ยันสูนย์เป็น หนึ่ง อัน ยันสูนย์ตาย หนึ่ง อัน หัวจับดอกสว่าน พร้อมก้านขนาด สี่ หุน หนึ่ง ชุด ไดแอลเกจ พร้อมขาตั้งแม่เหล็ก หนึ่ง ชุด ขาตั้งเครื่องกลึง หนึ่ง ชุด ราคาเพียง สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท สอบถามข้อมูลโทร ศูนย์ เก้า หก เก้า สาม ห้า เก้า เก้า ศูนย์ เจ็ด สนใจสั่งซื้อลงชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ ส่งมาที่ inbox นะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ขอบคุณครับ สวัสดีครับ